ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็มีชื่อว่าวัดองค์ตื้ออยู่ในเวียงจันทน์และนี่ก็เป็นครั้งแรกของน้องตุ๊กที่ได้มีโอกาสมา พร้อมกับคนไทยหลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์และนิสิตต่างชาติ พร้อมที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความเป็นมา มีความสวยงามและดั้งเดิม มีการเล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงณปัจจุบันค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สบายดีแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่วัดองค์ตื้อมหาวิหารในเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่น้องเตียงที่ได้มาเลยเข้ามานี่โอ้มาเจออันดับแรกที่เจอก็คือ ช้างบักโตบักใหญ่ๆเนาะทุกคนเนาะที่เป็นรูปปั้นช้างเพิ่นเนาะเป็นวัดองค์ตื้อมหาวิหาร สิ่งที่ข้อห้ามและมีข้อห้ามก็คือห้ามแต่งตัวโป๊เนาะสิ่งที่ถูกต้องคือผ้าซิ่นหรือว่าอหย่างต่างๆ มาก็ต้องแบบว่ามีมองแวะถ่ายรูปงามๆ มีหูมีตาหางยาว ช่าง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  อันนี้เพิ่นจะเขียนบอกไว้ว่า ระเบียบการเปิดปิดประตูวัดองค์ตื้อแม่นเปิดเวลาประมาณ3โมงตรงเอ้ย5โมงเช้าปิดเวลาประมาณ1ทุ่มเนาะทุกคนเนาะเอ้ย อ๋อ ปิดเวลาประมาณ9โมง เอองงคือกันนี่ เพื่อความสงบและปลอดภัยของวัดขอขอบใจในการร่วมมือ อ๋อทุกคนแท้จริงแล้วเพิ่นปิดแล้วแต่ว่าอันนี้แบบว่าเขาแบบว่ามีการติดต่ออหย่างมาก่อนหานะทุกคนเนาะอ๋อก็ตามป้ายเพิ่นเลย แต่ว่ามีอย่างติดต่อมาก่อนพี่อายกินอะไรคะ
กินเนื้อหมู
เนื้อหมูป๊าด บรรยากาศของวัดก็คือแบบว่าดีอะทุกคนแต่ว่าแนะนำมาช่วงเช้าเด้อเช้าๆเลย มาช่วงแบบว่าเป็นเช้าๆโลด เออ ฮ้อนอหลีแบบตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงแลงบอกอากาศมันก็เลยฮ้อนบักคักเลยเนาะ เป็นวัดที่แบบกว้างสะอาด เฮ้ย ใครมาก็ต้องได้แบบว่าเออมากราบมาไหว้เด้อทุกคนเด้อถ้าไผผ่านเนาะเพราะว่าแต่คนไทยคนลาวต่างประเทศก็สามารถที่จะเข้ามากราบเยี่ยมยามสบายดีได้เนาะขอพร ก็จะมีพวกห้ามจอดรถแล้วก็มีห้องนอกห้องน้ำอู้เป็นวัดที่ใหญ่ สวยงามปักคักเลยเนาะ เสื้อดีไซน์ที่เป็นเสื้อของคณะที่แบบใส่อหย่างมา ห้องน้ำนี่ห้องน้ำพุ่น
ความศรัทธาคือความเชื่อมั่นนะเขาเรียก Belief is wisdom.
มะหรือบาลีจะเป็นมะกะระ
มักกะระ เดี๋ยวจะขึ้นไปกราบไหว้ในการที่ว่าต้องถอดรองเท้าก่อน
ขอพรเด้อ
ขอพร ว้าว สอบให้ได้เพราะว่าตอนกลับไปก็คือจะสอบแล้ว ขอให้เราอ่านหนังสือ ขอให้เราขยันอ่านหนังสือ บ่ฮู้ว่าเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายได้อยู่เนาะ บ่มีข้อห้าม แต่ว่าห้ามจับซื่อๆ ห้ามลูบเทียนห้ามแบบอีหยังซี้นะเนาะห้ามลูบพระ มีข้อห้ามก็คือแบบห้ามจับ
ก็กราบเรียนครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ผู้บริหารนะครับคือสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของประเทศลาว พระเจ้าใหญ่ที่เรากำลังอยู่ณสถานที่นี้อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเรียกว่าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ท่านประดิษฐานอยู่ วัดองค์ตื้อมหาวิหารแห่งนี้ครับผม
Okay, I will translate to the foreigner student. This temple or this place is very important and sacred. It's a sacred place for Lao people. It's in front of here. Name is พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อองค์ตื้อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ that we all Lao people, they always respect about this Buddha image.
ครับผมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ได้มีการสร้างขึ้นนะครับ ต้องย้อนไปตั้งแต่อดีตสมัยล้านช้าง คือพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชเนี่ยทรงย้ายราชธานีจากหลวงพระบางและมาตั้งที่เวียงจันทน์และสถาปนาเอาเมืองเวียงจันทน์หรือนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านช้างในเมื่อก่อน และท่านก็มาบูรณะเอาวัดแห่งนี้เดิมทีไม่ใช่วัดองค์ตื้อเป็นวัดศรีภูมิครับผมและท่านก็มาบูรณะเปลี่ยนชื่อตามที่มีการหล่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อขึ้นครับผม
Okay, at the first time, at the พระเจ้าไซยาเสถาธิราช period, at the first time, Vientiane is not the capital of Laos, but in Luang Prabang, and then he escaped or moved to Vientiane capital, and he bring this Buddha image to this temple. But in the past, this temple is not the Wat Ong Tu, but have Sipum, right? The Wat Sipum temple, and then after we escape this Buddha image to here, and we have to follow by the Buddha name, and then we call Buddha Wat Ong Tư.
ในเมื่อก่อนท่านย้ายธานีมาจากหลวงพระบางแล้ววัดในเวียงจันทร์ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ไม่มีพระเจ้าใหญ่ฉะนั้นต้องย้อนไปในปีคริสตศักราช 1553 ท่านย้ายธานีมาจากหลวงพระบางปุ๊บท่านก็บอกว่าทรงดำริให้สร้างพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนี้ขึ้นแล้วในการหล่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนี้มีเหตุการณ์อัศจรรย์ใจเกิดขึ้นหลายๆเหตุการณ์โดยเฉพาะ โดนพม่าพวกพม่ารามันนะครับก็คือ พระเจ้าบุเรงนองส่งทหารเข้ามารบกับเวียงจันทร์อยู่ในสมัยนั้นก็คือมาถึงปากแม่น้ำป่าสักก็อยู่แถวปากป่าสักเวียงจันทร์ในขณะนี้ครับปัจจุบันนี้ที่ริมโขงนะครับจะมีปากน้ำแห่งหนึ่งคือพม่าก็ส่งกำลังมาถึงตรงนั้นแล้ววันนั้นวันเดียวกันนะเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือพระเจ้าไสยเสถาธิราชเนี่ยคิงไสยเสถาท่านกำลังจะหล่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ แล้วท่านกำลังหลอมทองเนี่ยนะหลอมทองเนี่ยซึ่งอัศจรรย์ใจมากครับผมอัศจรรย์ใจมากก็เหมือนว่า ทหารของพม่าเนี่ยมีวิชามีอาคมพอพระเจ้าไสยเสถาธิราชรู้ว่าพม่ามันจะมาตีปุ๊บเนี่ยท่านก็ส่ง ทหารฝั่งลาวเนี่ยยกธงขาวไปบอกว่าขอพักศึกก่อนขอเจรจาก่อนนะทีนี้นะอย่าเพิ่งรบกันเรากำลังจะทำบุญใหญ่เรากำลังจะสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อที่ไม่เคยมีมาก่อนในเวียงจันทร์ขอให้พม่านี่อย่าเพิ่งมาตีเรา สยบศึกไว้ก่อนแล้วเรียนเชิญท่านทั้งหลายเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราทีนี้นะพม่าก็ส่งผู้แทนมาร่วมงานหล่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมาเขาเหมือนจะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้พระเจ้าไสยเสถาธิราชเกรงกลัวพม่ามันก็เอามือนี่แหละทหารพม่าเอามือไป ตักน้ำทองสำริดที่กำลังต้มร้อนบูบูบูเนี่ย ให้พระเจ้าไสยเสถาธิราชนี่เห็นว่าอานุภาพของกองกำลังทหารพม่านี่มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนทีนี้พระเจ้าไสยเสถาธิราชเห็นนี่ก็เกรงใจตกอกตกใจอย่างใหญ่โอ้ตายแล้วอ่ะขนาดมันมาแค่ 2-3 คนเป็นแค่เสนาอามาตย์มันเอามือไปจับทองสำริดที่กำลังจะหล่อเป็นพระเนี่ยแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยเนี่ยทีนี้พระเจ้าไสยเสถาธิราชก็ขวัญเสียพอตกค่ำมาปุ๊บเนี่ยท่านก็นุ่งชุดขาวเข้าไปในอาเขตพระราชฐานในชั้นในในพระราชวังของท่านเมื่อก่อนเหมือนว่าเป็นหอหลวงหอพระท่านก็ไปอธิษฐานแล้วได้พระนางแก้ว พระนางตนทิพย์ตนคำเนี่ยเป็นพระมเหสีของท่านเนี่ยมาให้คำคิดเห็นว่าเราบ่ต้องกลัวเพราะว่าเราก็มีอิทธิฤทธิ์คือกันเพราะว่าพระเจ้าไสยเสถาธิราชนี่ก็มีวิชาเหมือนกันพอนี้ตกตอนดึกปุ๊บ เมียเนี่ยก็คือมเหสีของเจ้าไสยเสถาธิราชเนี่ยซึ่งเป็นคนมาจากเชียงใหม่ล้านนาเนี่ยก็สั่งให้เจ้าไสยเสถาธิราชเนี่ยหายตัวไปตรวจดูกำลังกองทัพที่มันตั้งอยู่ตรงหน้าด่านปากปราสาทว่ามีเยอะมีน้อยแค่ไหนทีนี้เจ้าไสยเสถาธิราชนี่ก็เข้าศีลทรงศีลแล้วก็เหมือนเข้าฌานสมาบัติแล้วก็วับอภิญญาหายตัวไปตรวจ กำลังพม่า แล้วก็ไปดูว่ามันมีเยอะมีน้อยแค่ไหน ทีนี้ไปดูปุ๊บพม่านี่จะเคี้ยวหมากเนาะแล้วจะมีปูนขาว แล้วก็ไปเหมือนว่าห้องของทหารผู้บัญชาสูงสุดในวันนะห้องบรรทมนะห้องนอนของ กองทัพพม่านะท่านก็ไปเห็นปูนขาวที่นี่ท่านก็มีวิชาท่านก็จะเสกให้ทหารหลับหมด ท่านบอกว่าเอาไปตรวจดูแล้วมันเยอะอยู่กำลังจะกลับทีนี้ก็เห็นปูนขาวที่พม่ามันเคี้ยวหมากนะครับท่านก็เลยเอามือเนี่ย ไปมาแล้วก็เอามาหมาย เอามาทำเครื่องหมายตรงหน้าผากทหารพม่าเนี่ยทุกคนเลยเป็นรูปหนูนีครับผมเข้าใจไหมครับ รูปหนูนีก็คือเป็น อย่างก็รูปผู้หญิงกับผู้ชายกอดกันนะครับ รูปหนูนีครับ หมายไว้หน้าผากของทหารพม่าทุกคนทุกคนรวมถึงผู้บัญชาการสูงสุดแล้วท่านก็วาร์ปกลับมาเหมือนอภินิหารมากครับแล้วตื่นเช้าขึ้นมาที่ทหารพม่ามันก็ตกอกตกใจ คนนี้ตื่นมาก็เห็นหน้ากันมีปูนขาวแต้มอยู่คนนี้ก็เห็นก็ทักท้วงกัน แล้วใครมากันเนี่ยอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ ทีนี้เขาก็สันนิษฐานว่าเจ้าไสยเสถาธิราชแห่งเวียงจันทน์นี่มาตรวจดูเราก็คือ ถ้าเขาจะฆ่าเนี่ยเขาก็เอา อะไรนะดาบนี่บั่นคอเราตายหมดได้เลยแต่นี่เขามีเมตตายกทัพกลับไปเลยครับ จึงมีนิทานหนึ่งว่าทหารพม่ากลัวเวียงจันทน์ขี่ช้างหนีจนว่าแข้วหักแข้วหล่อนตกม้าหมดเลยครับผม กลัวพระเจ้าและเสถาธิราชก็หนีทีนี้นะครับ แล้วทีนี้พอเสร็จศึกจากพม่าพม่าไม่มารบกับเวียงจันทน์แล้วนี้ท่านก็ดำเนินการในการหล่อหลอมเนี่ยทองที่เอามาเนี่ยไพร่ฟ้าประชาชนเอามาเยอะมาก แล้วก็ต้องหล่อ9 วัน 9 คืนถึงจะเสร็จเดี๋ยวทีนี้ทองมันเยอะมันเหลือครับผมเขาเรียกว่าทองล้นเบ้า แล้วก็เอามาหล่อเป็นพระสุขพระเสริมพระใสได้อีก3องค์ ก็คือพระธิดาของท่านทั้ง3องค์ ก็คือเจ้าหญิงคำสุขเจ้าหญิงคำเสริมและเจ้าหญิงคำใส แล้วก็จะเป็นพระคู่บารมีของพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจุบันนี้เหลือแค่พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อรูปเดียว แล้วก็เป็นพระรูปเดียวที่ไม่โดนกวาดต้อนไปไหนทั้งสยามก็ดีฝรั่งก็ดีอเมริกาก็ดีเอาไปไม่ได้เพราะ ใหญ่อภินิหารถ้าพูดถึงช่วงของสยามนะครับที่จะเอาไปเนี่ยเมื่อก่อนนี้อาคารสถาปนิกเนี่ยโดนเผาทำลายหมดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนี่ยก็โดนเอาช้างมาสุดก็ไม่ไปเอาม้ามาแก่ก็ไม่ไปเขา ทำยังไงก็ไม่ไปก็เหลืออยู่นี่องค์เดียวครับประวัติเพื่อนก็จะศักดิ์สิทธิ์เข็ดยำอย่างนี้คือไม่ยอมไปไหนครับแล้วจะเอาไปถ้าเอาไปได้นี่พูดตามตรงนั้นน่าจะอยู่ประเทศไทยแล้วป่านนี้นะครับผมถ้าเอาไปได้
ก็ไม่เหลือก็อยู่ประเทศไทย
อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับผม
เออตรงนี้ก็
ฉะนั้นแล้ว จึงมีนิทานเรื่องเล่าอย่างนี้ครับผมแต่นิทานอิงประวัติศาสตร์แต่จะมีจริงหรือไม่มีจริงเท่าไหร่แต่ที่ลาวเขาก็เรียนกันมาอย่างนี้ครับจะเป็นนิทานคร่าวๆแล้วก็เป็นพระเจ้าใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้กันทุกวันนี้ก็เป็นท่าปางสะดุ้งมารนะครับ ก็เป็นศิลปะล้านช้างครับผมเป็นศิลปะล้านช้างตอนกลางครับผมล้านช้างจะมีศิลปะทั้งหมด3ตอนครับตอนต้นตอนกลางแล้วก็ตอนปลายครับผมอันนี้เป็นศิลปะประติมากรรมแบบล้านช้างส่วนพระ ปางห้ามญาติหรือปางมหาพรที่สภาพจะเป็นองค์มาใหม่ครับที่เอามาอยู่แต่ว่าอายุก็หลายหลายปีแล้วครับผมประมาณนี้
เป็นพุทธรูปเหมือนกันเนาะ
เป็นพระพุทธรูปเหมือนกันครับผมก็ของไทยก็จะเป็นโมคคัลลาสารีบุตรอะไรอย่างนี้นะครับ
เออมันมีแปล
แต่อันนี้ไม่ใช่อรหันตสาโรนะครับคือพระพุทธรูปเหมือนกันใหญ่แร่ธาตุโลหะครับ
พุทธรูปเหมือนกัน
สร้างจากทองสำเร็จสัมฤทธิ์
แต่ต่อไปก็จะเป็นพิธีตั้งจิตอธิษฐานให้หลวงพ่อรองคณบดีได้นำพา สวดมนต์อธิษฐานนิดนึงแล้วก็ ท่านผู้รับชมทั้งหลาย ซึ่งในขณะนี้พวกเราได้มาอยู่ในสถานที่วัดองค์ตื้อมหาวิหารนครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาวของพวกเรา ซึ่งวัดองค์ตื้อนี้เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญในพระพุทธศาสนาว่ารวมว่าเฉพาะก็คือมีความสำคัญกับประเทศลาวเฮาซึ่งเป็นพระเจ้าใหญ่ที่คู่บ้านคู่เมืองลาวเฮาซึ่งประวัติความเป็นมาของเพิ่นก็แม่นสร้างมาตั้งแต่ในสมัยพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชย้ายนครหลวงจากหลวงพระบางลงมาเวียงจันทน์ได้มีการบูรณะวัดวาอารามต่างๆ โดยเฉพาะพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชได้มีการหล่อหลอม หรือว่าปั้นหล่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อองค์นี้ขึ้นมานับตั้งแต่ปีค.ศ. 1500 กว่าๆจนมาฮอดปัจจุบันนี้อายุของพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อก็มีได้ 400 ปลายกว่าปี ฉะนั้นแล้วจัดว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่และสำคัญ จัดเป็นมรดกแห่งชาติของประเทศลาวเฮาควรค่าแก่การสักการะบูชาและมีความศักดิ์สิทธิ์มีความเชื่อทางด้านจิตใจว่าผู้ใดมาขอพรแล้วสิอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนาของเฮาฉะนั้นแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต พวกเฮาในฐานะคนลาวชาวพุทธก็ดี หรือแขกต่างชาติท้าวต่างบ้าน นักท่องเที่ยวต่างแดนหากได้มาประเทศลาวมาเยี่ยมชมประเทศลาวมาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์แล้วเฮียนเชิญอย่าลืมอย่าพลาดเชื้อเชิญเจริญพรมากราบไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนี้ให้สมดังความศักดิ์สิทธิ์ให้สมดังคนลาวชาวพุทธเฮายึดเหนี่ยวเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจ อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธทั่วทั้งประเทศขออนุโมทนาสาธุ
เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ จากที่ทุกคนได้ฟังมานะคะ ก็เป็นการเล่าขานตั้งแต่อดีตจนถึง ณ ปัจจุบันนะคะ จริงหรือไม่จริง ไม่แน่ไม่นอนไม่รู้นะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องอดีตที่เล่ามาจนถึง ณ ปัจจุบันนะคะ ส่วนอดีตก็คืออดีตนะคะ ส่วน ณ ปัจจุบันก็คือเป็นเรื่องเล่าแล้วก็สืบต่อก็คือปัจจุบันนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ในช่องทางทางเพจแล้วก็ TikTok ด้วยเด้อ เดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสบายดี สวัสดีค่ะ